พี่น้องเพิ่นมา holiday กันเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งปาดกระเป๋าบักใหญ่หนึ่งอยู่ท้ายรถพี่น้อง ติ๋มเห็นสามคนคนแรกติ๋มทายบ่อันทายบ่ทันพี่น้อง <laughs> มามาจังสี่ก็โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปกันสองสามคนก็ยังโอเคดีกว่าผู้เดียวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่ง เดี๋ยวติ๋มจะบอกเลยอัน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 นี้สถานีสถานีรถไฟเด้อจ้ะเด้อ สถานีรถไฟพี่น้อง I think this one เป็นบ้านเฮาอันนี้พี่น้องนี่ด้านหน้าติ๋มเนี่ยเป็นเป็นอันอุโมงค์อันไฟอันรถไฟเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่พี่น้อง มันก็จะเจาะเจาะภูเขาไปน้ำแน่จังซี่นะพี่น้องจ๋า สวัสดีสวีเดน พี่น้องน้ำตก น้ำตกจ้ะน้ำตก น้ำตกพี่น้องงามงามเบิ่งพี่น้อง งามงามพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวข้างหน้านี่จะมีแดดเนี่ยได้พี่น้อง <laughs> มือหนึ่งมีสาม มีสามฤดูเด้อมืออันมือนี่จ้ะพี่น้องอะเริ่มแดดแต่พี่น้อง อะให้เบิ่ง ก่อนจะเข้าเขตสวีเดนกับฝนตกเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้กี่โมงนี่ บ่าย บ่ายสามพี่น้องจ้ะ บ่ายสามของโนเวย์ อันนี้แดดแต่พี่น้องเอ้ย น้ำตกพี่น้อง มีเล็กมีใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ภูเขาก็สั้นสั้นมามันโบเพจากโนเวย์ด้วยจ้ะพี่น้อง น้ำตกสายนี้พี่น้องจ้ะ
Uh, I have to stop a little bit and go outside. Make way. Banana. <clears throat>
เบิ่งพี่น้องอากาศเบิ่ง จากแดดมาติมกับเมื่อยติมกับหลับพี่น้อง ทางรถไฟด้วยจ้ะเด้อ เอ้ยหนาว
Maybe we have banana.
โอเค หืม อะไร กาบิด เออกาบิดก็ คือ
I, I need one banana.
เอ้ยเฮ้ยกูเมื่อยจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาพี่น้องล่มแล้วจ้ะเด้อ พอใจปะเห็นรถเกือบ เพิ่นวูบนะพี่น้องเพิ่น เพิ่นเกือบอันอย่างก็ล่องคลองเลยเห็นนะพี่น้อง สิบก็รับสิบเมื่อยอิ่มแล้วก็รับ ตื่นขึ้นกระเป๋าแวบๆคือเก่า เป็นของกินพี่น้อง <laughs> จิมก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า Coffee again
I want coffee.
กินกาแฟเบิดมือเบิดเว้น อ่ะ ไม่เสร็จ ไม่กินเจอ
ร้อน
ร้อนที่ไหน
ร้อน
ลมเย็นเนี่ย เหมือนฝนจะตกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่เย็น
มันก็จะมีป้าย ป้ายบอกให้จอดจะเห็นนะพี่น้อง เหนื่อยก็พักเห็นนะพี่น้องจ้ะ เบิ่งหน่อไม้งามงาม
อยู่ไหน
อะไร
อยู่ไหน
อยู่สวีเดน
บอ
<laughs> คนนี้กินเก่งกับสมพรแล้วเนาะ
อร่อยดี
เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ ตอนนี้บ่าย บ่ายสี่โมงของสวีเดนจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้คือดอกอันอันนั้นยังก็ดอกเอียงกับบ้านเฮานะพี่น้อง
อะไร
I know <laughs> I know take I only show people <laughs> อันลอกเอียงก่อนนะพี่น้อง โอ้ยว่าเดี๋ยวมันกำลังจะนึกออกพี่น้องเอียง <laughs> อันดอกเอียงก่อนน่ะ บานบ่รู้เลยน่ะนะพี่น้อง โอ้ยติ๋มกันนึกบ่ออกแล้วพ่อใหญ่แล้วบอกว่า ห้ามห้ามเก็บห้ามจับจังซี่นะพี่น้องเขาเจ้าเยี่ยวเยี่ยวใส่นี่นะพี่น้อง <laughs> เบิ่งผักอันนี้ไปตะเก็บกินบ่ได้ <laughs> เนาะเป็นตาแซ่บเนาะจะเนาะอ่อนๆมึงพี่น้อง <laughs> อ่า มีคนให้ปุ๋ยว่าติเอาใหญ่วะมันเป็นหม่องจอดรถแล้วพี่น้องเนาะปอดจอดพักจังซี่นะ <laughs> เบิ่งรถคันนั้นแซงพยายามสิแซงรถใหญ่พี่น้องจ๋าขับรถแบบโอ้โห พี่น้อง บานไม่รู้โรยโอ้ยติ๋มก็ลืมซื้ออีกอันหนึ่งเนาะ
อืม
ชีวิตในรถพี่น้องเลยเมื่อยล่มแล้วจ้ะ
กาแฟเนาะ
ไม่กิน กินแล้วก็หลับอยู่ดีอ่ะ <laughs> เตือนคืนก็ว่าแวบๆคือเก่าพี่น้องเลย
อืม
เบิ่งอุปกรณ์ในรถพี่น้องจ้ะเต็มรถ
เต็มแล้ว
หัวแห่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 หนาวไหมจ๊ะ
ไม่หนาว
ไม่หนาว
ที่อากาศยี่สิบห้า
โอ้แครกแครกคอมแล้วเนี่ย
แฟลก
อืม
อืม
แครกก็คืออันอันตัวเอียงก่อนนะภาษา
อะไรอะ
ภาษาภาษาบ้านเฮากับตัวเอียงก็ตัวเดือกนะพี่น้องเอ๋ยโอ้ยติ๋มกับเปลี่ยนภาษาบ่ได้
อืม
มันกินเลือดเฮาพี่น้อง